สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'm Going นะครับ ในคลิปเนี้ยผมจะพาทุกคนเริ่มต้นการเดินทางท่องเที่ยวยุโรปด้วยตัวเองในสไตล์ backpacker โดยประเทศแรกที่ผมจะไปนะครับ ก็คือฝรั่งเศส ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิและเวลาเกือบประมาณ3ทุ่มแล้วนะครับสำหรับทริปเนี้ยผมต้องต่อเครื่องที่สนามบินชางงีประเทศสิงคโปร์ โดยจะถึงที่นั่นประมาณเที่ยงคืนนะครับ และต้องรอขึ้นเครื่องอีกทีราวๆบ่ายโมง รวมแล้วต้องพักอยู่ที่สนามบินชางงีประมาณ 13 ชั่วโมงครับ ถ้าใครไม่อยากใช้เงินก็ลองทำแบบผมได้นะครับ นอนยาวๆนะครับ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะถ้าเป็นเวลาไทยก็ประมาณ เที่ยงคืนใช่ๆแต่เวลาที่สิงคโปร์จะไวกว่าเวลาไทย1ชั่วโมงนะครับ
จากนั้นผมจะบินต่อไปยังฝรั่งเศสอีกประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ ถึงสนามบิน CDG ประมาณ 3 ทุ่ม 50 นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสนามบิน CDG เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะ จากนั้นเราต้องรีบเข้าเมืองนะครับ ต้องลุ้นด้วยนะครับว่าต้องลุ้นกับเวลามากเลยนะว่าเราจะทันรอบรถไฟหรือเปล่า เพราะเราไปถึงดึกมาก กว่าจะผ่านตม.กว่าจะอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ กลัวจะหลงในสนามบินหรือเปล่า เพราะนี่คือการเที่ยวยุโรปครั้งแรกด้วยตัวเองนะครับ
เดี๋ยวมันจะเต็มก่อน ก็ เต็มเลยครับตอนนี้ คนแน่นรถเลยนะ ประมาณนี้เลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินชางงีประเทศสิงคโปร์เวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ เราก็ได้ผ่านตม. Immigration ออกไปถ่ายรูปที่เจเวลนะครับ เสียดายมากนะครับ วันที่ผมไปมันยังเช้าอยู่น้ำตกก็เลยยังไม่เปิดนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่อง 13 ชั่วโมง ผมก็ได้เดินเล่นแถวในสนามบินนะครับ เพื่อนๆ หาอะไรทำฆ่าเวลาเดินไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปเล่นๆนะครับ แล้วก็ได้ไปหาข้าวกินใน food court ในสนามบินนั่นแหละครับเพื่อนๆ ข้าวที่ผมเลือกกินนะครับ ก็คือข้าวมันไก่ราคาประมาณ 200 บาทนะครับ รสชาติก็พอกินได้นะครับ เติมพลังก่อนขึ้นเครื่องบินยาวๆ 13 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ
Thank you for flying with Singapore Airlines, and we wish all passengers a pleasant flight.
Traveling by visa or
Yeah.
Traveling by visa or resident card?
This. Yeah. ตรงนี้เขาจะตรวจวีซ่านะครับ
Thank you, sir.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Seated at 54, please. The window seat.
โอเค
Thank you.
รู้สึกว่าเครื่องจะมีประมาณนี้ครับ ไม่เต็มลำนะ ด้านห
Ladies and gentlemen, welcome aboard SQ332 Paris.
น้าเราไม่มี คนนี้เขาย้าย แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ไม่มีข้างล่าง
We are pleased to be carrying passengers of a Star Alliance and all codeshare partners.
ข้างๆเราไม่มี ก็ ถือว่า สบายเลยล่ะครับ คือเราก็จะ
All electronic devices
ได้นอนได้ไง
must now be put in flight safe mode, and power banks must not be used or charged on board at all times.
ครับ thank you ร้อนมาก เยอะแยะ Yeah.
Please approach our cabin crew if you require assistance.
เขาเอามาล้าง มือ นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเก็บคืนนะครับ
We wish you a pleasant flight.
ตรงนี้นะเราก็เอาไว้เช็ดมือของเรานะ ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน CDG เลยนะครับ ที่ปารีสนะ โอเคครับ บ๊ายบาย thank you ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะ ไม่ได้delay ไม่ได้อะไรนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทันเวลานะ แต่บอกเลยว่านั่งเครื่องโคตรโคตรเหนื่อยเลยนะ bye ครับ thank you ครับ thank you โอ้โห ฝนตก ยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าเมืองยังไง ตอนนี้ไม่รู้ว่ารถไฟมันหมดกี่โมงเลยนะ ไป โอเคเดี๋ยวเราไปผ่านตมกันนะครับ มันจะช้าเนาะเราต้องไปซื้อตั๋วอะไรอีก สนามบิน CDG ตรงนี้นะครับ เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะครับ เพื่อนๆบอกเลยว่าสนามบินปารีสอ่ะ มีอยู่สองสนามบินใช่ป่ะ ก็จะเป็นออรีกับ ชาดิโกนะครับ ส่วนชาดิโกก็จะเป็นสนามบินหลักของปารีส ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ มีทั้งหมด3 terminal นะครับ ก็จะมี terminal 1 2 3 ส่วน terminal 2จะเยอะหน่อย จะมี terminal แยกเป็น2A 2B 2C 2D 2E 2G นะครับ โคตรจะเยอะเลยนะ Hello sir.
International passport this way, please. International passport.
อ๋อ
Français européen.
เข้าทางนี้นะครับเพื่อน เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้เข้าตรงไหนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ยุโรปนะครับ การเดินทางจะเข้ามายุโรปต้องมีวีซ่าเชงเก้นนะครับ ผมก็ไปขอมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ยุโรปเขาก็ทำระบบใหม่แล้วนะครับ เป็นระบบ เขาเรียกระบบ EES นะครับ เป็น ระบบEntrance Exit System นะครับ ที่เป็นการตรวจคนเข้าเมืองแบบใหม่นะครับ ที่จะเป็นตู้นะ ผ่านเครื่องสแกนหน้าสแกนตาอะไรต่างๆนะ อาจจะไม่มีการประทับตาเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดใช้ตั้งแต่วันที่10 ตุลา ที่ผ่านมานะครับ แต่เห็นว่าตอนนี้ก็คงจะยังเปิดใช้อยู่นะ ยังใช้ตาประทับอยู่นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยว ขอ ปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนเจ้าหน้าที่เขาเล่น บริเวณตรงนี้นะครับก็คือจุดตรวจหนังสือเดินทางหรือที่เราเรียกกันว่าตม.นะครับ ผมแอบถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเขายังใช้การประทับตาอยู่เนาะระบบ EES ยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ช่วงนั้น ก็ตอนนี้เราผ่านตม.มาแล้วนะครับลำดับแรกเราต้องไปที่ Terminal 3เพื่อที่จะ นั่งรถไฟไปนะครับ ก็เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็ สแตมป์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ นี่สแตมป์เดินทางเข้ามาที่นี่นะครับเขาก็จะถามเราว่าเราพักที่นี่กี่คืน พูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ยมีตั๋วกลับหรือเปล่าเขาถามหมดเลยนะ ก็แต่สำเนียงเขาค่อนข้างที่จะฟังยากหน่อยนะครับ เพื่อนๆ ก็เนี่ยเรามาถึงนี้เราต้องไปที่ Terminal 3นะครับ มันบอกว่า Terminal 3ต้องขึ้นบันได ไปเนี่ยตรงนี้ 23นะครับ เราจะไปที่ Terminal 3นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่ Immigration นะครับ ถามว่าผ่านง่ายไหม เขาถามเรา ก็ ไม่ได้มากมายนะครับ ถามว่าเราพักกี่คืน เราบอกว่าเราพัก4 คืน แล้วก็ไปที่ อื่นต่ออยู่ประมาณ 20 วันนะครับโอ้เขาบอกว่านานมากเลยเขาบอกเงี้ยครับวันนี้วันที่ 20 อะไรวะ23 ตุลานะครับ68นะ ครั้งแรกผมเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเดินทางไปไหนมาไหนผมตื่นเต้นมากนะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าผมเดินทางเยอะมาก ผมเลยไม่ค่อยมีความตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะ ไป เฮ้ย ต้องไปเอากระเป๋ากันก่อนนะครับ ใช่ครับ CDG โอเค ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะ ค่อนข้างจะ เร่งรีบ เพราะว่าเดี๋ยว รถไฟมันจะหมดก่อนนะ
ก็สำหรับใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องไปที่ Terminal 3ก็เพราะว่า Terminal 1ไม่มีรถไฟไปยังปารีสนะครับ เราต้องย้ายจาก Terminal 1ไปขึ้นที่ 3 นะครับ
Airport Shuttle ก็คือต้องนั่งรถ shuttle bus ไปนะครับ เห็นไหม ที่มันจะไป Terminal 2 3 ตรงนี้นะ ไปกันตอนเพื่อน นี่นะครับ มันจะมี Terminal 2 Terminal 3นี่ที่มันบอกว่า train ไป station นี้นะครับเดินตามเขาไปได้เลยนะ ดูดิของ ครั้งแรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่ จะ ลำบากหน่อยนะครับ เพราะเราก็ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งนะ ก็อ่านไม่ค่อยออกด้วย ถึงแล้วนะครับ Terminal 3นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะครับ
บัตรที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Navigo Easy นะครับบัตรใบนี้นะครับก็จะใช้แบบว่าเป็นบัตรเติมเงินนะในการขึ้นขนส่งสาธารณะนะครับเพื่อนๆ
In accordance with the Digiserve plans, please report any dangerous or unusual situation by calling 17 or 112. Paris Airport thanks you for your attention.
เดินตามเข้าไปนะครับ ไม่รู้หรอก แต่คิดว่าจะเดินตามเข้าไป เนี่ยนะ หลังจากที่เราขึ้นมาเสร็จนะครับเพื่อนๆ มันจะมี Terminal 3ในบ้านรถไฟ ERAB ไปที่ยัง ปารีสนะครับ ฟืดแต่ตอนเนี้ย โอเค เป็นสถานีใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเรา ต้องไปซื้อตั๋วนะครับ เอ้ยเอาจริงๆมันก็ไม่ยากนะ ผมบอกเลยนะ เนี่ย Navigo Pass นี่ไงครับ มันก็จะบอกอะไรต่างๆให้หมดเลยนะเห็นปะค่อนข้าง จะง่ายอะ <laughs> ฮัลโหล เขาทักทายเราด้วยนะเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยว เรา ไปซื้อ ตั๋วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น service Navigo Ticket นะครับปารีสนะ ผมว่าซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะ
Card, ticket.
Yeah, okay.
15.
Yeah ครับ
By card?
Yeah.
There.
จ่ายการ์ดที่ตรงนี้ Finish.
Platform 24.
24.
Yes.
4เหรอ 24 24 โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้บัตรมาแล้วนะ เดี๋ยว ไปรอแค่รถไฟนะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรา รอขึ้น รอรถไฟกันก่อนนะครับเนาะไปเก็บของก่อน มาแล้วนะครับรถไฟอ่ะ เดี๋ยว มันจะเต็มก่อน ก็ เต็มเลยครับตอนนี้ คนแน่นรถเลยนะ ประมาณนี้เลย จากนี่ไปยังปารีสมัน23 กิโลนะครับ รถไฟค่อนข้างที่จะออกตรงเวลามากเลยนะครับเพื่อนๆต้องรีบนะถ้าไม่ทันรอบเมื่อกี้ต้องรออีกพักหนึ่งเลยนะ เพื่อนๆเห็นมิสเตอร์คนนี้ไหมครับเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนดีมากเลยนะครับเขาเห็นเรามาคนเดียวเป็นคนไทยเนาะพูดผ่าน GoPro นะเขาเลยถามว่ามาจากประเทศไทยใช่ปะคุณมาเที่ยวที่นี่คุณระวังหน่อยนะเพราะว่าที่นี่มันอันตรายถือกล้องถืออะไรก็ระวังหน่อยนะอย่างเงี้ยที่พักของคุณไม่มีรถไฟไปนะคุณลงที่สถานีกาดูนองตรงนี้เสร็จคุณต้องเดินไปนะครับเขาบอกเงี้ยแล้วเขาเคยมาเที่ยวที่ประเทศไทย 2-3 ครั้งเขาชอบอาหารไทยมากนิสัยดีมากนะครับคนนี้เขาคอยย้ำตลอดว่าให้เราระวังตัวไว้ตลอดนะ
Paris, Gare du Nord.
เขาแนะนำเราดีมากเลยครับตั้งแต่ขึ้น รถมาเขาบอกให้ระวัง
Assurez-vous de ne pas oublier vos affaires personnelles.
อะไรทุกอย่างหลายๆอย่างมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
Please ensure you collect all your belongings.
yeah บ๊ายบายครับ
Por favor, no olviden recoger todo su equipaje.
เราก็เอามา yeah โอเค thank you ขอบคุณครับ thank you so much upstairs โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย sir โอเคครับบ๊ายบาย take care ก็เรามาถึงแล้วเขาบอกให้เราให้ระวังนะครับเพราะว่า มันอันตรายเขาบอกอันตรายมาก เราก็ต้องระวังนะครับ ขนาดคนที่นี่เขายังบอก เราให้ระวังไงนะ เราก็ต้องระวังให้มากที่สุดกระเป๋าอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมต้องเดินไปยังที่พักของผมนะครับ ให้ขึ้นไปที่ เขาบอกให้ขึ้นไปที่ด้านบนตามหลักอ่ะเราต้องไปตรงนู้นนะแต่เหมือนกับว่ารถไฟมันไม่มีอ่ะ แล้ว มันต้องขึ้นไปด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็สถานีกาดูนองนะครับค่อนข้างที่จะเป็นสถานีเชื่อมต่อหลายๆสายนะครับเป็นสถานีค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆคือใช้คำว่าโคตรจะใหญ่เลยนะสถานีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมองหาคำว่าป้าย exit นะครับเพื่อที่จะออกไปด้านนอกนะ
ไม่รู้อ่ะ แต่เขาบอกว่าให้ขึ้นบันไดไปอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวลองถาม เจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งดีกว่า ว่าไปทางไหน Sorry, I want to go to outside.
Outside,
Yeah.
you take the lift, is upstairs.
อ๋อ Lift upstairs.
Do a part of vlog.
<laughs> Yeah. ขอบคุณครับ thank you. ก็เขาบอกว่าเดี๋ยว ให้เราเอาตัวเนี้ย แตะเข้าไปนะครับ โอเค พอแตะแล้วผ่านไปก็ให้ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ โอเคครับ ก็มันจะมีขั้นตอน โอ้โห ฝนตก ฝนตกนะครับตอนนี้ โคตรหนาวเลย ผมจะเดินไปไงวะเนี่ย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 9 องศานะครับ นี่ฝนตกนะครับ โอเค หลังจากนั้นคือเราต้องเดินไปที่พักนะครับเนี่ย ต้อง 1 กิโลนะครับ ตำรวจคือตำรวจเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับ โอ้โห เชี่ย โคตรหนาวเลยครับ หนาวมาก ตอนเนี้ยต้องระวังให้มากที่สุดนะครับ ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ฝนตก หนาวมาก ตอนเนี้ยหนาวมากตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะเดินไปที่พักนะครับเพื่อนๆนะ ทำไมคนมันข้ามถนนมั่วอย่างนี้วะ สภาพมันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเปียกฝนนะ ตอนเนี้ยหนาวมากเลย ไม่ว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนนะ ก็คือจะต้องถึงดึกทุกวันเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:20 นะครับ ถ้าเวลาประเทศไทยก็น่าจะเกือบตี 5เลยนะ เดี๋ยวเดินไปที่พักอีกประมาณแค่1 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ไกล ไม่ไกลไม่ว่าแต่หนาวนี่ดิ แล้วปารีสนะบอกเลย เป็นเมืองที่โจรแม่งโคตรจะเยอะเลยนะ ขนาดอยู่ในรถไฟเขาก็ย้ำแล้ว ย้ำอีกว่าให้เราระวังนะ ตำรวจจะอยู่ทุกที่เลยนะขนาดตำรวจไม่งขโมยของได้เลยนะครับเพื่อนๆ ขอดูโทรศัพท์อีกรอบหน่อยนะครับ อ๋อเดินตรงไปอีก เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกประมาณ700 เมตร หนาวมาก ปากเปิดติดหมดแล้วนะ อ๋อตรงนี้คือแสง โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อนะ ไอ้ โอเคโอ้โหโรงแรมไอ้บิด หนาวมากครับตอนนี้หนาวสุด โรงแรมผมจองมาคืนแรกอ่ะตอนแรกผมจอง3 คืนนะคืนเนี้ยผมว่าจะนอนที่สนามบินใช่ป่ะ แต่ไปมาไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราเดินทางมาเหนื่อยมาก เราพักเครื่องที่สิงคโปร์ก็12 ชั่วโมงแล้วอ่ะ เนี่ยเราต้องแยกด้านหน้าเนี่ยแหละครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นแม่น้ำด้วยครับน่าจะเป็นแม่น้ำแซนเปล่าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้อ่านข้อมูลมานะ ก็อีก 400 เมตรนะน่าจะถึงแล้วนะ ดูกระเป๋าดิ โอ้โห ใบไม้ร่วงเต็มเลยว่ะ ดูดิ นี่ปารีสนะเนี่ย กลางวันจะสวยหรือเปล่าวะเนี่ยอย่าตกนะฝนน่ะ เนี่ยครับ ป้าย generator อ่ะ นี่ไงโรงแรมมา โอเค ถึงแล้ว รอดแล้ว หนาวมาก เขาเรียกอะไรเราไม่รู้แก เราอย่าเพิ่งสนใจใครเขาเลย เอาตัวเองก่อน นี่นะครับเนี่ย
Ouais. Allez, bon courage.
ครับ Hello check in.
So you have from, yeah, tomorrow.
Yeah. One booking one night and two booking three night.
ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยได้นะ มันก็เลยแบบ
Yeah, but you will need to do two check-ins, okay?
Sorry.
Tonight, one check-in, tomorrow, different room.
อ๋อโอเค
So you need to take your stuff out and do a check-in again.
Yeah, okay. Today, tomorrow I come by check out and check in again.
Exactly.
Okay. ก็ check out at 10.
10.
Yeah, and 10 p.m. I can check in.
Yeah.
โอเคอ๋อ ก็เขาบอกว่าเดี๋ยว รอนอนคืนเนี้ยคืนหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็พรุ่งเนี้ยให้มาเช็คเอาท์ตอน10 โมงแล้วก็เช็คอินต่อได้เลยเราจะได้เอากระเป๋าวางไว้ได้ไงครับ
There is spending 76.22. That's for the next reservation.
Seven.
You want to pay for the tomorrow or tomorrow you want to pay?
Yeah, tomorrow.
Tomorrow.
Yeah.
Okay, so tonight you just need to pay 2.60. €2.60 for the city tax.
Okay. อันนี้จะเป็นค่าภาษีนะครับ ก็ประมาณกี่ยูโรแล้วเมื่อกี้2 ยูโรมั้ง ขอบคุณครับ
At your room 411,
อืม
bed number 1.
Bed number one โอเค
Okay, check out tomorrow 10 a.m.
โอเคครับ
Okay.
โอเค ก็ ไปทางไหนอะแม่ ทำไมเป็นงี้นะ401เหรอ สี่อะไรวะ ขอดูก่อนอ๋อ4 411 411ไปทางนี้ เพราะว่าป้ายมันเขียนบอกตรงนี้นะ เอาการ์ดแตะ โอเค แตะเสร็จปุ๊บก็ เปิดประตูได้411อ๋อ412 410 and 408ใช่เปล่าวะ ขอดูอีกทีนึงก่อน ก็ใช่นะ อ๋อ โอเค 409 ถึง 427 ไปอีกทางนี้ มาทางนี้ ผิดทาง โอเค แตะเข้ามาแล้ว ประตูก็จะเปิด 419 417 นะครับ 417 416 415 414 411 โอเค นี่ 411 โอเคแตะแล้ว อ๋อมีคนอยู่คนหนึ่งว่ะ Sorry. อุ้ยเชี่ย I'm sorry, I'm sorry. โอเคครับ ก็เตียงหนึ่งตรงนี้เลยนะ นี่ มีคนนอนอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เราถึงที่พักของเราแล้วก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ